ครับก็สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ วันนี้ผมอาจารย์ธิติธาราสุขก็กลับมาพบกับสมาชิกทุกท่านอีกครั้งหนึ่ง สำหรับคลิปนี้นะครับก็จะเป็นคลิป เขาเรียกว่าแนะนำนะครับตัว สัญญาณ Reversal นะครับที่อาจารย์ธิติพัฒนาขึ้นมานะครับโดยตั้งชื่อมันว่า pattern A ดังนั้นในคลิปนี้เราก็จะมาเข้าใจคอนเซปต์พื้นฐานนะครับแล้วก็ scenario หรือว่าลักษณะหรือคุณสมบัติในการ predict นะครับหรือการคาดการณ์หรือการทำนายนะครับที่จะเกิดขึ้นของตัว pattern A ทีนี้ก่อนที่จะเริ่มต้นเนี่ยต้องเกริ่นก่อนว่าถ้าเกิดเราศึกษาตัว technical analysis ใหม่ๆนะครับ เวลาเราสนใจที่จะไปศึกษาสัญญาณ reversal เราก็จะเห็นรูปแบบ ของสัญญาณ reversal เนี่ยมากมายนะครับทั้ง เป็น สัญญาณ reversal ที่เป็น candlestick หนึ่งแท่ง สองแท่ง สามแท่งนะครับ แต่ประเด็นหนึ่งหรือจุดอ่อนของสัญญาณ reversal เนี่ยที่เรามักจะพบเจอกันก็คือเราไม่สามารถที่จะ ทำการ เขาเรียกว่าคาดการเป้าหมาย นะครับอาจารย์ธิติเน้นคำว่าคาดการเป้าหมายนะครับด้วย reversal pattern ได้เราอาจจะสามารถบ่งบอกว่ามันจะแรง หรือมันจะเบา แต่ว่าความแรงหรือความเบาเนี่ยมันก็ไม่สามารถที่จะนำไปเปรียบเทียบ นะครับกับ เอ่อเขาเรียกว่า จุดนะครับหรือตำแหน่งที่ใช้ในการ reference ได้ดังนั้นปัญหาที่เกิดขึ้นก็คือถ้าเกิดเราไม่สามารถที่จะ predict หรือว่าคาดการเป้าหมายด้วย candlestick ได้เนี่ยปัญหาที่เกิดขึ้นก็คือเราก็ไม่สามารถที่จะรู้ได้ว่า reward นะครับที่เราควรจะต้องได้จากการ entry นะครับด้วย reversal candlestick นั้นๆเนี่ยมันควรจะเป็นเท่าไหร่ นะครับนั่นก็เป็น point สำคัญในการพัฒนาตัวนี้ขึ้นมา อาจารย์ธิติเริ่มพัฒนาตัวนี้ขึ้นมานะครับแล้วก็เริ่มเขียนบทความนะครับสมัยก่อนอาจารย์ธิติเขียนบทความลงในหนังสือพิมพ์นะครับแต่อาจารย์ธิติจำไม่ได้นะครับว่าเป็นหนังสือพิมพ์กรุงเทพธุรกิจหรือว่าตัวผู้จัดการนะครับก็ได้เขียนแต่ว่าตอนนั้นเราใช้หัวข้อเป็นภาษาไทย ว่าตาชั่งแห่งความมั่งคั่ง นะครับเดี๋ยวค่อยอธิบายคอนเซปต์แล้วกัน ภาพนี้นะครับก็จะแบ่งนะครับเป็นเงื่อนไขนะครับแต่ว่าให้ดูตรงกลางก่อนแล้วกันตรงกลางเนี่ยนะครับตัวแถบสีแดงเนี่ยแทน resistance หรือว่า แนวต้าน นะครับแล้วก็แถบสีเขียว แทน support หรือว่าแนวรับ ทีนี้ถ้าเกิดเราดูพิจารณาจากสีเราจะเห็นว่า อันนี้แนวต้านนะครับก็คือ จิตวิทยาของนักลงทุนนะครับก็คือลากราคาขึ้นมานะครับแล้ว ตัวราคานี้เนี่ยนะครับ กับแนวต้านนี้ก็ส่งผลต่อจิตวิทยานักลงทุนณขณะนั้นๆ ซึ่งแน่นอนนะครับ แนวต้านนี้อาจจะถูกทำลาย หรือว่าเบรกขึ้นไป หรือว่าแนวต้านนี้อาจจะทำให้ กราฟราคามีการย่อน้อย นะครับ ย่อน้อยก็คือ reversal น้อย เราเรียกว่าเป็น retrace นะครับ ในเชิงของ การวิเคราะห์ เพราะว่าตอนนี้กราฟราคากำลังขึ้น อันนั้นแท่งสีเขียวเนี่ยแทนเทรนที่เป็นแนวโน้มขาขึ้น นะครับอันนี้หมายถึง retrace อันนี้หมายถึง retrace น้อย อาจจะไม่มีนัยสำคัญ อันนี้ retrace ปานกลาง นะครับ แล้วก็อันนี้ retrace มาก คำว่า retrace มากก็คืออาจจะส่งผล ทำให้สภาพของ แนวโน้มขาขึ้นมีการเปลี่ยนแปลงไปนะครับ นั่นคือ รูปแบบหรือว่า probability หรือโอกาสที่อาจจะเกิดขึ้นก็มีได้ทั้งหมด สี่ probability นะครับ เวลาที่ราคามาปะทะ ตัวแนวแนวต้านนะครับ ในทำในทำนองตรงกันข้ามนะครับ เมื่อราคา วิ่งลงมาปะทะแนวรับนะครับ ซึ่งตัวนี้ก็แทนเป็น แนวโน้มขาลงนะครับ แนวรับหรือ support ก็จะเกิด สี่ probability เหมือนกัน ก็คือราคาจะเบรกทะลุขึ้นไป นะครับ แล้วก็หรือราคาจะ rebound น้อย rebound ปานกลาง แล้วก็ rebound มากนะครับ rebound มากก็คือ มีนัยสำคัญที่อาจจะส่งผลต่อการเปลี่ยนแปลงเทรนด์หรือแนวโน้มในอนาคต ทีนี้ในการที่จะศึกษา นะครับ ในการที่จะศึกษาเพื่อให้ได้มาซึ่งแนวต้านแล้วก็แนวรับเนี่ย เอ่อเทรดเดอร์เองจะต้องมีความรู้ในเรื่องของตัว context analysis ก่อนนะครับ context analysis ก็คือการภาษาไทยเราเรียกว่าการวิเคราะห์บริบท การวิเคราะห์บริบทก็หมายความว่าคุณจะต้อง สร้างเงื่อนไข ที่เป็นการคาดการณ์หรือทำนายว่า ราคาณขณะนี้นะครับ หรือเป้าหมายตัวนี้ ขณะที่ราคากำลังวิ่งขึ้น แล้วเป้าหมายตัวนี้เป็นแนวต้าน หรือในขณะที่ราคากำลังปรับตัวลงมาเนี่ยนะครับ เป้าหมายที่เกิดขึ้นเนี่ยที่เราเห็นตรงนี้เป็นแนวรับนะครับ ซึ่งในการคาดการณ์เนี่ยมันก็ขึ้นกับความรู้ความสามารถของแต่ละบุคคล ว่าจะสามารถ identify ได้ล่วงหน้า หรือ ไม่จำเป็นต้อง identify ล่วงหน้า แต่ดูเลยว่าเกิดสัญญาณ reversal ณตรงนั้น นะครับ แล้วก็ identify หรือระบุเลยว่าตัวนี้เป็นแนวต้านหรือแนวรับนะครับ ดังนั้นเนี่ยแต่ละคนก็จะมีคอนเซปต์ นะครับในการที่จะอธิบายทำนายหรือว่าคาดการณ์ แนวต้านหรือแนวรับที่แตกต่างกัน แต่สุดท้ายก็ต้องมีองค์ความรู้บางอย่างนะครับ เพื่อที่จะช่วยในการยืนยัน หรือว่า support แนวความคิดนั้นๆ ตรงนี้เราจะเรียกว่า ฝั่งในส่วนของ context analysis นะครับ หรือว่าการคาดการณ์หรือทำนายเพื่อให้ได้มาซึ่งแนวต้านหรือว่าแนวรับ ในส่วนของฝั่งซ้ายมือนะครับ การที่เราจะระบุว่าราคาจะขึ้นไปเนี่ยนะครับแล้วก็เกิดรูปแบบของการกลับตัวหรือว่า reversal ที่มีนัยสำคัญนั้นเนี่ย อยู่ดีๆ เราจะพึ่งพาตัว candlestick หรือว่าแท่งเทียนเพียงแค่ หนึ่ง แท่ง สอง แท่ง หรือว่า สาม แท่ง แล้วเราจะบอกว่าแท่งเทียนแค่ หนึ่ง แท่ง สอง แท่ง สาม แท่ง สามารถที่จะหยุดแนวโน้มนะครับ ตัวนี้นะครับแทนแนวโน้มทั้งขาขึ้นแล้วก็ขาลง ได้มีได้อย่างมีนัยสำคัญคงเป็นไปไม่ได้ ดังนั้นก่อนที่เราจะทำการระบุนะครับ ระบุว่าตัวกราฟหรือตัวสัญญาณ reversal นั้นๆน่ะจะมีนัยสำคัญ เราก็ต้องใช้concept ที่เราเรียกว่า system thinking เข้ามาก่อนนะครับ โดย system thinking เนี่ยนะครับก็จะประกอบไปด้วยแนวความคิด ห้า องค์ประกอบด้วยกัน ก็คือการมองไปที่ภาพรวมองค์รวมนะครับ holistic view การมองภาพรวมเนี่ยจะทำให้เราสามารถถ้าเป็นเทรดเดอร์จะทำให้เราสามารถ cut หรือว่า zoom in zoom out เหตุการณ์ หรือปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นก่อนนะครับเน้นคำว่าก่อนที่สัญญาณ reversal จะเกิดขึ้น ดังนั้นไอการที่เราจะ identify ช่วงหรือว่า range ของเหตุการณ์เนี่ยก่อนที่ reversal pattern จะเกิดขึ้นเนี่ยมันจึงเป็นการ reflect หรือว่าสะท้อนนะครับ background หรือว่าพื้นฐานองค์ความรู้ของเทรดเดอร์แต่ละคน บางคนก็จะ zoom out หรือ zoom backward ถอยหลังกลับไปนิดเดียว ซึ่งอาจจะได้ข้อมูลไม่ครบ บางคนอาจจะซูมมากจนเกินไปนะครับ จนได้ข้อมูลเกินความจำเป็น ตรงนี้เป็นสิ่งที่สำคัญ จากนั้นนะครับ จากนั้นในเมื่อเราซูมเข้าไปแล้วเนี่ยนะครับ เมื่อเราซูมไม่ว่าจะซูม backward เข้าไปมากน้อยขนาดไหนก็ตาม เราจะต้องเห็นสัญญาณนะครับ เห็นสัญญาณหรือว่าพฤติกรรมบางอย่างที่แฝงอยู่ในกราฟนะครับ หน้าที่เราก็คือจะต้อง integrate หรือว่าภาษาภาษาบ้านเราผมอาจารย์ติไม่ค่อยอยากใช้คือบูรณาการนะครับ ก็คือจะต้องทำการบูรณาการสัญญาณทุกอย่างเนี่ยให้เข้ากันนะครับ ให้เข้ากัน ดังนั้นอยู่ดีๆนะครับ ถ้าเกิดกราฟลากขึ้นลากลง แล้วมาเจอสัญญาณ reversal แล้วเราไม่สามารถอธิบายพฤติกรรม ว่าไอการลากขึ้นลากลงเนี่ยมันมีความหมายว่าอะไรเนี่ย เราก็ไม่น่าที่จะประสบความสำเร็จในแง่ของการเทรดนะครับ นั่นคือ integrate หรือบูรณาการหรือรวมกันนะ เราต้องเห็นภาพก่อนว่าสัญญาณที่เกิดขึ้นก่อนที่จะเกิดสัญญาณ reversal เป็นอย่างไร แล้วก็ในสัญญาณแต่ละอันเนี่ยนะครับ เวลาที่เราจะวิเคราะห์เนี่ยเราต้องอาศัยนะครับแนวความคิดที่เราเรียกว่า inductive method นะครับ inductive method ก็คืออะไรครับ ค่อยๆ แคะสัญญาณ ค่อยๆ วิเคราะห์สัญญาณไปทีละตัว ว ว่าสัญญาณแต่ละตัวเนี่ย มันบ่งบอกถึงอะไร และการจับของสัญญาณตัวนี้กับสัญญาณที่เกิดขึ้นอันก่อนหน้านี้เราจะตีความหมายว่าอะไร นะครับ ซึ่งในแนวความคิดเนี่ยมันทำให้หนึ่งบวกหนึ่งเนี่ยไม่จำเป็นต้องเท่ากับสอง สัญญาณที่ดีสองสัญญาณเวลามารวมกันอาจจะเป็นผลในเชิงบวก หรืออาจจะเป็นผลในเชิงลบ นะครับ ตัวนี้ตัวเทรดเดอร์เองจะต้องมีพื้นฐานในจุดนี้ก่อน แล้วก็ อันที่สี่ก็คือ priority นะครับ priority หรือว่าลำดับความสำคัญ ถามว่าทำไมเราต้องศึกษาลำดับความสำคัญ เพราะว่าตัว สัญญาณแต่ละอันเนี่ย มีลำดับความสำคัญไม่เท่ากัน เมื่อนำมาเปรียบเทียบกัน นะครับลำดับความสำคัญของสัญญาณตัวนี้อาจจะมี priority มากกว่า ดังนั้นเมื่อสัญญาณตัวที่หนึ่งซึ่งมี priority มากกว่า มันเกิดไปขัดแย้งกับสัญญาณตัวที่สองซึ่งมี priority น้อยกว่า ถ้าเราเป็นเทรดเดอร์เราต้องการตัดสินใจหรือว่า judgment นะครับ เราจำเป็นที่ต้องเลือกหรือว่าอิงสัญญาณที่มี priority มากกว่าเป็นเกณฑ์นะครับ เพื่อเราจะได้ทำการตีความได้ และสุดท้ายก็คือ balancing balancing เนี่ยมันเป็นรูปแบบหรือแนวความคิดนะครับ ในการที่เราจะ ทำให้ตัวผู้วิเคราะห์เองเนี่ยนะครับ หรือคนที่อ่านกราฟเนี่ยหรือแปลความหมายกราฟเนี่ย จะต้องอยู่เหนือนะครับความโลภแล้วก็ความกลัว นะครับ จะต้องไม่มีสถานะที่เป็น bias bias ก็คือเราต้องไม่คิดว่าเราจะเราถือหุ้นตัวนี้อยู่ และในจิตใจเราเนี่ยเราอยากจะมองว่าเราอยากจะซื้อหุ้นนี้ควรจะขึ้น เมื่อเราคิดแบบนี้ปุ๊บทำให้เราเนี่ย ตีความนะครับตีความด้วยความลำเอียง เพราะว่า ARTT Trading Methodology ตั้งแต่ รากที่เราทำการพัฒนาขึ้นมาเนี่ยนะครับเราอยู่บนรากฐานของแนวคิด การวิจัยในรูปแบบที่เรียกว่า interpreting นะครับก็คือการตีความภาษา ภาษาในเชิงวิจัย ภาษาไทยเราเรียกว่าตีความนิยมนั้นตีความนิยมเนี่ยนะครับ คนที่มีความสำคัญมากที่สุดก็คือตัวเทรดเดอร์นั่นเอง ดังนั้นก็เราจะเห็นว่าเทรดเดอร์แต่ละคนก็จะมีแนวคิดหรือวิธีการในการตีความที่แตกต่างกันไป ขึ้นอยู่กับประสบการณ์ของตัวเอง อันนี้เป็นหลักนะครับ แนวความคิดของ ARTT จะไม่ใช่แนวความคิดของ System นะครับที่เราจะพึ่งพาตัวเครื่องมือ นะครับ แต่เราจะพึ่งพาการตีความของคนเป็นหลัก ให้เข้าใจจุดนี้ก่อน จากนั้นถ้าเกิดเราเขียนภาพนะครับ เขียนภาพอีกครั้งหนึ่ง เราก็จะเห็นรูปแบบนะครับของสัญญาณ reversal เนี่ย ถ้าเราอ่านเฉพาะตัวนี้นะครับ หรือ pattern A เนี่ย นะครับ pattern A ก็จะประกอบไปด้วยแท่งเทียน นะครับ ตามรูปเนี่ย สามแท่ง โดยแท่งแรกเนี่ยเราเรียกว่าแท่ง action นะครับ แท่งที่สองเราเรียกว่าแท่ง center แท่งที่ สาม เราเรียกว่าแท่ง reaction ครับนั่นก็แสดงว่าเมื่อเราพิจารณา pattern A เนี่ยในตอนแรกเดี๋ยวจะให้ติเล่าให้ฟังก่อนว่า ในตอนนั้นตอนที่พัฒนา pattern A ขึ้นมาเนี่ยแนวความคิดง่ายๆก็คือว่าเราอยากที่จะนะครับเราอยากที่จะขายในตำแหน่งที่สูงที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้นะครับเพราะนั้นในการที่เราจะขายในตำแหน่งที่สูงสุดที่จะเป็นไปได้เนี่ยเราจะต้องศึกษารูปแบบของสัญญาณกลับตัวนะครับว่าสัญญาณกลับตัวประเภทไหนมีนัยสำคัญ สัญญาณกลับตัวประเภทไหนไม่มีนัยสำคัญ ดังนั้นก็เลยเป็นที่มาของตัว pattern A และ pattern A ตัวแรกที่เราพัฒนาขึ้นมาเป็นรูปแบบของ reversal down แต่จริงๆแล้ว pattern A ก็สามารถใช้ในเงื่อนไขของ reversal up ได้เพียงแต่คุณจะต้อง flip concept แค่นั้นเองนะครับ ก็ในก่อนที่เราจะใช้ pattern A นะครับหรือว่ารูปแบบของ reversal pattern เนี่ยเราจะต้องใช้องค์ความรู้นะครับในส่วนของ System Thinking ที่ได้อ้างอิงไปแล้ว ซึ่งในส่วนของ ARTT Trading Methodology เนี่ยเราจะใช้เครื่องมือนะครับด้วยกัน สี่ ห้า เครื่องมือด้วยกันก็คือ Y Component Fibonacci Candlestick Power แล้วก็ Dow Theory ทำงานร่วมกันนะครับเพื่อส่งเสริมหรือสนับสนุนรูปแบบของ Reversal Pattern หรือว่า ignore ตัว Reversal Pattern นั้นไป ทีนี้ในตัวของ Reversal Pattern หรือ Pattern A เนี่ยหลายคนก็ถามว่าทำไมเราถึงเรียกว่า Pattern A ก็ต้องย้อนกลับไปที่แนวความคิดในการพัฒนานะครับว่าเนื่องจากพื้นฐานของอาจารย์ธิติเนี่ยเป็นคนที่จบมาทางด้านวิศวกรรมนะครับดังนั้นเนี่ย concept ตัวนี้เราดึงเอา concept ของเอ่อเขาเรียกว่า Newton law เข้ามาใช้นะครับกฎของนิวตันก็คือ action เท่ากับ reaction นะครับเราก็เลยสร้างเงื่อนไขของแรงนะครับหรือว่ากราฟราคาที่พุ่งมาปะทะแนวต้าน เราจะเรียกเขาว่า action จากนั้นเราก็ศึกษาจิตวิทยาของนักลงทุนนะครับเมื่อราคาปะทะแนวต้านแล้วเนี่ย reaction หรือว่าแรงเทขายที่เกิดขึ้นเป็นอย่างไร ทีนี้เวลาที่เราจะศึกษาเนี่ยเราจำเป็นที่จะต้องศึกษาความสัมพันธ์ระหว่าง action กับ reaction ด้วย ดังนั้นเมื่อเราทำการลากเส้นขึ้นไปเหมือนกับราคา action ขึ้นมาปะทะแนวต้าน แล้วก็ reaction นะครับเกิดจากแรงเทขายของนักลงทุนที่ราคาปะทะแนวต้าน แล้วก็ความสัมพันธ์ของ action กับ reaction จึงสร้างรูปแบบมาได้ที่เราเรียกว่า pattern A นั่นเองนะครับในตอนที่อาจารย์ธิติเขียนบทความนะครับนำเสนอลงในหนังสือพิมพ์เนี่ยนะครับตอนนั้นเราใช้คำว่า concept ของตาชั่งนะครับเพราะว่าตอนนั้นเรายัง apply ในส่วนของ reversal pattern เป็นรูปแบบของ reversal pattern down อยู่ ดังนั้นรูปแบบของตาชั่งเราก็จะสังเกตเห็นได้ว่าถ้าเราเอาฐานของตาชั่งเป็นเกณฑ์นะครับ ตอนนี้ฐานของตาชั่งเนี่ยเท่าเท่ากัน แสดงว่าสิ่งของทางด้านซ้ายกับสิ่งของทางด้านขวาเนี่ยเท่ากันนะครับ มันก็เหมือนกับ จุดต่ำสุดนะครับของ body เน้นนะครับว่าจุดต่ำสุดของ body ไม่ใช่ shadow นะครับ จุดต่ำสุดของ body เนี่ยมีขนาดเท่ากัน นะครับ นั่นก็แสดงว่าเมื่อน้ำหนักเท่ากันเราก็ไม่สามารถ identify ได้ว่า ตัว reversal ตัวนี้ แรงหรือเบา ในทำนองตรงกันข้ามนะครับ ถ้าเกิดฐานของ candlestick ที่เป็น reaction นะครับ ตัว body นะครับมันต่ำกว่า ตัวนี้ก็เปรียบเสมือนว่าน้ำหนักที่ใส่บนตาชั่งข้างขวาเนี่ยหนักกว่าข้างซ้าย นะครับ เมื่อหนักกว่าข้างซ้าย และเป็นการ reversal down ก็จะเลยเกิดเงื่อนไขของการแปลความว่า strong reversal down แต่ถ้าเกิด ของนะครับถ้าเกิดเราดูรูปแบบนี้เทียบกับตาชั่ง นั่นก็แสดงว่าของข้างขวา เบากว่าข้างซ้าย และเปรียบเทียบกับการ reversal down เราก็เลยตีความว่าเป็น weak reversal down ในส่วนของตัวการปรับเปลี่ยนหรือว่าการ apply ไปใช้ใน reversal up ก็มีคอนเซปต์เหมือนกัน เพียงแต่เราแค่ flip คอนเซปต์แค่นั้นเอง ทีนี้เราจะมาพูดถึงในการตีความนะครับ หรือว่า scenario ว่า ทำไมเราถึงต้องทำเงื่อนไขของ เอ่อเขาเรียกว่า pattern A ขึ้นมา เพราะว่าการตีความเนี่ยของ reversal ที่เป็น strong หรือว่า weak เนี่ยมันสามารถเอาไป apply ได้นะครับตาม scenario ตัวนี้ นะครับ โดยถ้าเกิดเป็น weak reversal เนี่ยเราจะเห็นว่า weak reversal เนี่ยมันก็คือแรงเทขายที่อ่อนแรง แรงเทขายที่อ่อนแรงอาจจะทำให้ราคาเนี่ยย่อไปนิดเดียว ย่อไปมากขึ้น หรือย่อไปเกือบที่จะ เท่ากับ แต่ยังไม่ทะลุ previous low นะครับ หรือว่าอาจจะทะลุ previous low ไปได้ ดังนั้นเราเราอาจจะต้องพูดว่า เอ่อ weak reversal down หรือว่า weak reversal up เนี่ยมันก็คือการ มันก็คือรูปแบบของการกลับตัวซึ่งคาดการได้ลำบาก นะครับว่ามันจะกลับตัวน้อยหรือกลับตัวมาก วิ่งไปแรงหรือวิ่งไปเบานั้นมันจะเป็น scenario ที่ยากต่อการทำนาย ซึ่งโดยปกติเวลาที่เราทำการเทรดในตลาดเนี่ยเราจะไม่ใช้รูปแบบของ weak reversal ในการ entry นะครับเพื่อที่จะ เป็นจุดเข้าซื้อหรือจุดเข้าขายในกรณีที่ตลาดเป็น reversal up หรือ reversal down ซึ่งมันตรงกันข้ามกับตัว strong reversal นะครับ strong reversal เนี่ย จะมีเป้าหมายนะครับนำไปเปรียบเทียบกับ previous high กับ previous low ในส่วนของ previous high หรือ previous low จะต้องเป็น previous high หรือ previous low ที่มีการย่ออย่างมีนัยสำคัญในอดีต ดังนั้นตัวผู้เทรดหรือตัวผู้ศึกษาจะต้องไปศึกษาเพิ่มเติมด้วยนะครับว่า significant point ต่างๆเนี่ยมัน identify อย่างไร เพราะว่าถ้าเกิดเรา identify significant point เนี่ย ผิดหรือเราไม่เข้าใจคอนเซปต์เนี่ยนะครับเวลาที่เราไปใช้งานเราก็จะอ้างอิงกับเป้าหมายที่คลาดเคลื่อนไปจากความเป็นจริง ทีนี้ในส่วนของ condition นะครับ condition ในการใช้งานนะครับก็อย่างที่ก็เขียนไว้แล้วว่า center เนี่ย หรือจุดนะครับ กราฟที่มาปะทะแนวต้านในกรณีของ reversal down หรือกราฟแท่งเทียนที่มาปะทะกับตัวแนวรับหรือ reversal up เนี่ย นะครับจะเป็นแท่งเทียนประเภทไหนก็ได้ ไม่ว่าจะเป็น doji harami long white long black ไม่ได้มีผลนะครับ ทั้งในกรณีที่เราจะใช้ apply ในส่วนของ reversal up หรือ reversal down ดังนั้นสี หรือว่าจิตวิทยาแฝงของตัว center นะครับจะเป็นอะไรก็ได้ อันที่สอง นะครับ condition ในการใช้งานตัวนี้ก็คือ action กับ reaction จะต้องไม่อยู่ภายใต้อิทธิพลนะครับของ center นะครับอันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญก็คือไม่ถูกครอบงำ นะครับโดย center อันนี้สำคัญมาก อันที่ สาม ก็คือ pattern A เนี่ย จะมี candlestick ขั้นต่ำเพื่อในการใช้งานได้ สาม แท่ง สาม แท่งก็คือ หนึ่ง action นะครับ หนึ่ง center แล้วก็ หนึ่ง reaction นะครับนั่นคือขั้นต่ำ maximum ก็คือ เจ็ด maximum คือ เจ็ด หมายความว่าอะไรครับ ก็หมายความว่าอาจจะมีแท่งเทียนนะครับที่ สวิงออกไปแล้วไม่เข้าเงื่อนไขของ action กับ reaction แต่ว่าเมื่อนับรวมกันแล้วเนี่ยได้ไม่เกิน เจ็ด ก็คือฝั่งในส่วนของ action มี maximum สาม ฝั่งของตัว reaction มี maximum สามนะครับรวมกับตัว center ก็เลยเป็น maximum เท่ากับ เจ็ด แล้วก็แท่งเทียนที่นำมาใช้ในส่วนของ action และ reaction เนี่ยนะครับ shadow เนี่ย นะครับจะต้องไม่ยาวกว่า สาม เท่าของตัว body ถ้าเกิดยาวกว่าเนี่ยนะครับแท่งเทียนตัวนั้นๆ จะไม่ qualify ในการที่จะนำมาใช้เป็น แท่งเทียนสำหรับตัว action กับ reaction นะครับอันนี้ก็ต้องอศึกษาและก็ตีความด้วยนะครับว่าหมายความว่าอะไร แล้วก็สุดท้ายนะครับ candlestick เนี่ยมันเป็น less priority นะครับมันไม่สามารถที่จะ apply แต่เพียงลำพังได้นะครับเพื่อที่จะเป็นสัญญาณเข้าออกนะครับดังนั้นคนที่จะพยายามจะใช้ candlestick แต่เพียงลำพังเนี่ยนะครับมันก็อาจจะทำให้คุณเนี่ยผิดพลาดหรือว่าคาดการ เทรนใหญ่นะครับบางทีเทรนมันเป็นเทรนใหญ่แล้วคุณมีโอกาสเข้า ในจุดที่มันต่ำสุดของรอบนั้นๆนะครับแทนที่คุณจะถือไว้ยาว แต่คุณก็ถือไว้สั้น นะครับอันนี้พูดถึงในแง่ของจิตวิทยานะครับ ส่วนคนจะเล่นสั้นเล่นยาวเป็น เขาเรียกว่า รสนิยมหรือความชื่นชอบหรือความถนัดแต่ละบุคคล เราคงไม่สามารถจะบอกได้ว่า เล่นสั้นดีกว่า หรือเล่นยาวดีกว่า แต่สุดท้ายนะครับอาจารย์ธิติก็บอกพยายามย้ำเตือนทุกครั้งนะครับ การเทรดเนี่ยคือการแข่งขันกับคนอื่น ดังนั้น การที่คุณจะแข่งขันกับคนอื่นแล้วชนะได้เนี่ยคุณจะต้องมีความมานะบากบั่นพยายามในระยะเวลาที่ยาวนานเพียงพอ แล้วคุณก็ต้องมีองค์ความรู้ ทักษะและก็จิตวิทยาที่จะไปสู้คนอื่นเขาได้ ดังนั้นหลักการง่ายๆนะครับ ถ้าคุณคิดว่าการเทรดเป็นเรื่องง่ายๆนะครับ คุณก็อาจจะพบแต่ความล้มเหลว นะครับ ดังนั้นคอนเซปต์ หรือว่าเงื่อนไขที่อาจารย์ธิติมักจะบอกลูกศิษย์เสมอก็คือว่า no brain no trade นะครับ ก็คือถ้าไม่คิดที่จะพยายามนะครับ ก็อย่ามาเทรดซะดีกว่านะครับ ก็ขอบคุณสมาชิกทุกท่านที่ติดตามนะครับ เจอกันในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ